มีการวางแนวแกนจากกึ่งกลางปรางเนี่ย ตรงกันเลยแล้วก็มีคูน้ำรูปเกือกม้าล้อมรอบไปวัดปราสาทเบงหลักหินโบราณนั่นแหละเออหมาหันมาแล้วไม่ดูแล้ว สร้างทับปราสาทแน่นอนคูน้ำด้วย ใช่แล้วแหละเพื่อนๆคูปราสาทแน่นอนเลย นี่ฐานบัลลังก์ไง อันนี้ก็เป็นหินปราสาทนี่ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่หินที่เป็นฐานเหมือนที่ผมเคยพูดเรื่องศิลาฤกษ์ครับนี่ไงหลักหินโบราณรัดประคตหนึ่งอันแล้วก็มีการขีดรหัสแต่มันมีรหัสแนวตั้งด้วยวันนี้ก็มีแต่เศษบาทครับเอ้ยไหเท้าช้างนี่ไงฝาปิดแบบเคลือบนี่เพื่อนๆสันฐานเท้าช้างบัลลังก์นะครับ ที่มีอยู่สามอันเนี่ยหนึ่งสองสามอันนี้คนละชิ้นเลยนะร่องน้ำสมสูตรนะครับที่ต่อมาตรงนี้หักไปแล้ว อันนี้ตรงนะครับได้ระนาบอันนี้ได้ระนาบนะแต่เฉพาะลูกแก้วตัดนะครับลูกแก้วนี้นะแล้วเส้นลวดบนเส้นลวดล่างนะ เอียงตามกันเลยครับเนี่ยเอียงตาม